สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ วัน Official ค่ะ มากินกาแฟค่ะพี่น้อง กินกาแฟเช้า เห็นบ่ อุ๊ย อุ๊ย บ่เห็น กินกาแฟเช้าค่ะพี่น้อง กินกาแฟ แล้วก็นี่ค่ะ ประจำเบิ่งอุ๋งอิงแล้วก็ หนึ่งกอยให้เฮาหนึ่งกันไว้ หนึ่งกลอยฟักทองนะ ปลารสค่ะแฟนกินไปแล้วไปทำงานแล้ว ไข่ต้มที่เขาใส่กับ ข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะแต่ไม่ยังไม่กินกาแฟก่อนเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เวลาไปนำนะคะ อันนี้แฟนเพิ่นเปิดไว้เพิ่นตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดประจำค่ะพี่น้องอันนี้คือกิจวัตรประจำวันของเรา <laughs> ตอนนี้เราไปแล้วไปทำงานแล้ว สวัสดีวันลอยกระทงนะคะวันนี้สิบห้าพฤศจิกาเป็นวันลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวอัน จากพักก็สิออกไปอันทำสวนนะคะพี่น้อง ไปฉีดยาด้วง ด้วงเขาอันอินทผลัมย่างไปเมื่อวานนี่เห็น ด้วงเขาค่ะ แทบช็อกวางซะแล้วเพราะว่ามันกัดใบพังเบิดแม่พี่น้อง เข้าสวนแล้วบัดทีนี้พี่น้องเข้าสวนแล้ว ก็ จะฉีด ฉีดยานะคะ ป้องกันด้วงนะคะต้องเตรียมอาวุธให้ครบมือเด้ นี่ห่อห่อหน้าห่อตา อุปกรณ์นะคะใส่แมส กันแบบละออง ของยา อันนี้อันเคยเอาอันแบบ ธรรมชาติเราค่ะยาเส้นยาอย่างเรามันบ่อยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อีซีดอัน แต่ก็เป็นพวกชีวภาพคือเก่าล่ะค่ะเป็นยาเฮาซื้อมา นี่ค่ะอีซีดป้องกันไว้ ต้นที่มันใหญ่แล้วนะคะแต่ อกเขาก็จะเป็นลูกปีนี้ค่ะอันนี้ ให้ลูกแล้วปีนี้ก็จะได้ลูกเช่นกัน นี่ข่อยสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยละวินเอาดำ นี่ ด้วงเขาแม่พี่น้อง เพิ่งต้นไม้ เพิ่งดอกไม้เอาคุ้มใส่น้ำกัน พี่น้องเอ้ยว่ะ ยอดหักเบิด ด้วงกินค่ะพี่น้องนุ่น อันนี้คือต้นตัวผู้นะคะ ถ้าเกิดว่า นี่ ยอดแล้วก็บ่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ นี่ยอดมันน่ะ โอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้ปีนี้อีได้ดอก ได้จันบ่เนาะแต่ พี่ค่ะ สามก้าน เดี๋ยวเขาสิฉีดยาไว้จ้ะ ฉีดยานี่เราก็ ตั้งใจอี ช่วยอันส้มโอค่ะ ส้มโอขาวแตงกวาค่ะดูเครือมันคุ้ม ปีนี้ก็เลย เดี๋ยวอีฮัมนี่แหละต้นนี่แหละมื้อนี้ภารกิจค่ะ ช่วยช่วยเหลือส้มโอนะคะขาวแตงกวานะคะ ต้องรักษาตัวผู้ไว้ ต้นตัวผู้หนึ่งต้น ต่อต้นตัวเมียแปดต้นค่ะแปดถึงสิบต้นนะคะ เพราะว่า เขาให้ดอกออกผลมาเขาจะสามารถผสมให้กับ ตัวเมียได้ทั้งหมด แปดถึงสิบต้นนะคะ แล้วเขาที่ออกดอก มันจะมีกลิ่นหอมแล้ว ตัวด้วงอาจจะชอบนะคะ มันจะหวาน ป้องกันละอองของยา เขาก็ต้องป้องกันเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องแหงนมันสูงค่ะต้นนี้สูง เขาต้องแหงนป้องกันนั่น บ่ให้ละอองทั้งหลายไอ้ของยาเข้าตาเขาต้องมีแว่นเด้อค่ะ บ่บ่ป้องกันบ่ใส่เพื่อความโกรธเด้อนี่ค่ะ ป้องกันนั่นพวก ละอองยาเข้าตาค่ะพี่น้อง ต้นนี้ต้นตัวผู้ต้องดูแลอย่างดีจ้ะ ฝั่งนี้อีกหนึ่งต้นแล้วต้นโน้นอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้คือต้นตัวเมีย โอ้นี่ อันนี้เข้าเข้าต้นเล็กแล้วค่ะพี่น้อง มันจะมีขุยๆอย่างนี้แหละค่ะถ้ามันเข้า โอ้ย เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มีขุยขึ้นมาอย่างสิ อันนี้แสดงว่าเข้าแล้วค่ะเนี่ย แหย่เข้าไปในรูนี่เลยค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ทั้ง ทั้งเอ ก้านใบมันจะทิ่มตานะคะ ก้านใบที่ทิ่มตาแล้วก็ มันก็เป็นง่ายๆเด้พี่น้อง ทั้งน้ำทั้งก้านใบ พอมันโค้งมันแหลมต้องระมัดระวัง เรียบร้อยแล้วค่ะ สิบต้น ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ